You're listening to The Standard Podcast, the eye opening experience for your ears. The Money Case by The Money Coach. Real money, real people, real problems.
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The Money Case by The Money Coach กับน้ำธนทรการนิสากร และโค้ชหนุ่ม-จักรพงษ์ เมษพันธุ์
อะ
ฮึกเหิม
ฮึกเหิมครับ
ค่ะ
กับเรื่องราวของการเงินนะครับ ที่ต้องบอกว่าทุกเรื่องที่เราหยิบมานี่ชีวิตจริง
ของจริง
ของจริงนะฮะเขาเรียกว่ารายการ
ค่ะ
The Money Case ที่เขาเรียกว่าการเงินแบบถึงเลือดถึงเนื้อ
อ่าแต่ที่พิเศษไปก็คือเราได้มานั่งคุยกับ
<chuckles>
Money Coach
ครับผม
แล้วเราก็เอาเคสจริงมาคุย
อ่า
ฉะนั้นถ้าใครเป็นเคสของตัวเองเนี่ยก็มาตั้งใจฟังได้เลย หรือรู้สึกว่าเอ๊ะเรื่องนี้มันน่าจะใกล้เคียงกับชีวิตของเพื่อนเรา
ครับ อืม
อ่าหรืออยากให้เพื่อนเราได้ฟังหรือใครที่เราหวังดีกับเขาอยากให้ฟังก็สามารถแชร์แล้วก็ส่งต่อไปได้เช่นเดียวกันนะคะ
ครับ อา หลาย ๆ เรื่องมันดีนะ คือเหมือนกับว่าบางทีเราฟังเรื่องคนอื่นเนี่ย
อืม
นะ เราก็อาจจะได้เป็น เขาเรียกอะไร แง่มุม
ค่ะ
นะ เรียกว่าวันหนึ่งมันเกิดกับเราเนี่ย บางทีเรา นะ อ่า เรื่องเงินบางทีมันมากระทบเร็ว ๆ แรง ๆ เนี่ย บางทีเราสติไม่พร้อมนะ ความรู้ไม่พร้อมเนาะ หรือยังไม่เคยได้ยินเรื่องราวอะไรแบบนี้มาก่อนเนี่ย เราก็อาจจะเป็นอีกคนหนึ่งที่ผิดพลาดได้นะ เพราะฉะนั้นการได้ยินได้ฟังได้รู้เรื่องคนอื่นไว้บ้าง
ค่ะ อืม
นะครับ แล้วก็ฟังแนวทางการจัดการที่เป็นเรื่องของการเงินเนี่ย ก็อาจจะมีประโยชน์กับเราในวันข้างหน้าได้
ใช่
ครับ
ฉะนั้นถ้าสมมุติว่าหากบางครั้งอาจจะต้องการหาทางออก
อืม
ให้ search ปัญหา
ครับ
แล้วตามด้วย The Money Case by The Money Coach เราอาจจะเจอคลิปที่ตรงใจกับเราก็ได้
ครับ ครับ ครับผม ใช่
อ่านะคะ
นะครับ
ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยววันนี้ก็มีอีกเคสหนึ่งที่อยากจะมาเล่าให้ฟังกัน
ครับ จัดไป
อาจจะตรงใจกับใครหลายๆคนที่อยู่ในช่วงของการที่เขาเรียกว่าอยู่ในช่วงทางแยกว่าจะเลือกทางไหนดี
อืม อา
อ่านะคะ ชื่อ X ค่ะ
ครับผม
อายุปัจจุบันเนี่ย ยี่สิบสาม ปี
โอ้ ครับ
ค่ะ แล้วก็เรียนจบมหาวิทยาลัยจากต่างประเทศมาได้เกือบปีแล้ว
อืม โอ้ ครับผม
ค่ะ
จบต่างประเทศอา โอเค
ใช่ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็กำลังทำงานในบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งทำมาได้แปด
อือฮึ
เดือนแล้ว จะครบปีละนะคะ
อืม
ก็คือตั้งใจว่าจะทำธุรกิจเนี่ยต่อจากที่บ้าน
ครับ
นะคะ ซึ่งเป็นธุรกิจค้าปลีกทั่วไปที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยทำกันอยู่สองคน
อา โอเค
อ่านะคะ ซึ่งเดิมทีเนี่ยเราก็ตั้งใจว่าเราอยากจะไปหาประสบการณ์ให้เยอะ
อือฮึ
ก็ตั้งใจไว้ว่าสักประมาณ สอง ปีหรืออะไรอย่างเงี้ย อ่ะไปทำให้เต็มที่ไปเลย แต่ทีนี้คุณพ่อเนี่ยอยากให้รีบกลับมาทำเลย
อือฮึ
เพราะให้เหตุผลว่าอยากจะรีบสอนงานก่อนที่จะสายเกินไปหรือไม่มีโอกาสได้สอน
โอ้โฮ
อืมนะคะ
ครับ
ซึ่งใจหนึ่งเนี่ยก็อยากจะกลับไปนะคะ เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยก็อายุมากแล้ว แล้วก็มีหลงหลงลืมลืมบ้าง
อา อือฮึ
ซึ่งตัวคุณพ่อเองเนี่ยก็อยากที่จะวางมือในธุรกิจเหมือนกัน
อา
แล้วก็คุณพ่อเนี่ยก็วางแผนว่าอยากจะเกษียณเร็วๆนี้
ครับ
คุณพ่อบอกว่าถ้าเรามาทำที่บ้าน อย่างน้อยก็ยังคงช่วยเราอยู่แค่ไม่หนักเท่าแบบเมื่อก่อน
อือฮึ
ตัวเราเองก็อยากให้คุณพ่อเนี่ยได้มีเวลาที่แบบมากขึ้น เพื่อที่ได้ไปดูแลสุขภาพตัวเอง
อือฮึ
นะคะ รวมถึงไปเรียนมหาลัยต่างประเทศมา สี่ ปีเนี่ย ถ้าจะไปเรียนต่อต่างประเทศอีก หนึ่งถึงสอง ปีเนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่าเราเนี่ยไม่มีเวลาให้กับครอบครัวเลย
อืม
โอเคไหมคะอันนี้คือทางเลือกที่หนึ่งที่เรารู้สึกว่าโอเคเราอยากกลับไป
ครับ อา
แต่ในอีกทางเลือกหนึ่งอีกใจหนึ่งเนี่ยก็รู้สึกว่าอยากทำงานแล้วก็หาประสบการณ์ให้มากกว่านี้เพื่อสร้าง
อื้อฮือ
connection
ครับ
และส่วนหนึ่งเนี่ยก็ยังรู้สึกว่ายังไม่ได้วางแผนเป็นรูปธรรมเลยอะว่าถ้าวันนี้เรากลับไปที่บ้านอะ
อืม
แล้วเราจะไปช่วยที่บ้านทำอะไร
อา
แล้ว แล้วพี่หนุ่มเคยได้ยินไหมว่าบางครั้งเนี่ยเราเคยได้ยินว่าเนี่ยถ้าร่วมทำงานกับคนในบ้านอาจมีเรื่องบาดหมางใจกัน
อืม
อ่ะเราก็กังวลเรื่องนี้นะคะ อีกทั้งประกันสุขภาพแล้วก็สวัสดิการต่างๆเนี่ยถ้าเรามาทำที่บ้านก็ไม่ได้มีการรองรับแบบนี้เหมือนอย่างที่เราทำงานบริษัท
อืม
แล้วก็อีกอย่างนึงคือกลัวว่าเราจะไม่ได้เจอเพื่อนด้วย เพราะว่าถ้าทำที่บ้านเนี่ยก็ไม่มีเพื่อนร่วมงานเลยนอกจากคุณพ่อคุณแม่
อืม
และก็มองอีกมุมนึงเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าอย่างนี้กลายเป็นว่าเราไม่ได้กระจายความเสี่ยงหรือเปล่า
อือฮึ
เพราะอะไร เพราะว่าถ้าวันนี้เราทำงานที่บ้านเท่ากับว่ารายได้ก็จะมาจากที่บ้านทางเดียวเป็นต้น
อืม
อ่า
อา
นะคะ
อะ
จึงอยากได้คำแนะนำจากพี่ๆนะคะ ทั้งสองคนเลยว่าเราควรจะพิจารณาว่าเราจะกลับไปทำที่บ้านเมื่อไหร่อย่างไร ประมาณนี้ค่ะพี่หนุ่ม
อืม
ควรตัดสินใจแบบไหนดีระหว่างกลับไปที่บ้าน เพราะคุณพ่ออยากสอนงานและ
อะฮะ ครับ
หรือจะไปหา connection เพิ่ม เพราะหลายๆอย่างเหตุการณ์
อืม
สวัสดิการกระจายความเสี่ยง เพื่อนร่วมงาน
อะฮะ เป็นคำถามที่ ที่ตอบยากเนาะ แล้วเราก็คงจะไปชี้นำอะไรแบบ
ค่ะ
นะ ต้องเลือกแบบนั้นแบบนี้ไม่ได้นะ แต่ว่าเราอาจจะชวนคิดชวนคุยแล้วกันเนาะ เอาเป็นว่าเราชวนคิดชวนคุย เอ่อ สิ่งแรกที่พี่ว่าสำคัญที่สุดกับเรื่องนี้นะ ก็คือการนั่งถามตัวเองจริง ๆ จัง ๆ ว่าอยากจะกลับไปทำธุรกิจ
ที่บ้านไหม
ของคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่า
ค่ะ
นะฮะ คือเมื่อกี้ที่น้ำเล่ามาเนี่ยนะ ก็มีประโยคว่าอยากจะกลับไปทำธุรกิจกับที่บ้าน
อืม
แต่เรื่องข้างหลังจากประโยคนั้นน่ะ โอ้โห
คืออีกฝั่งหนึ่งเลย <chuckles>
สารพัดสารพันเลย เพราะฉะนั้นพี่ว่าเรื่องที่มันสำคัญมาก อันนี้คือขอตอบนะ ถ้าเป็นมุมของพี่เองเนี่ย พี่คิดว่าเอาให้ชัด ทำ
อืม
หรือไม่ทำ พี่กำลังมีความรู้สึกว่านี่คืออ่านจากเรื่องนะ คือเจ้า เจ้าตัวอาจจะยังไม่ชัดด้วยซ้ำ
ค่ะ
ว่าอยากจะทำหรือไม่ทำ เอ่อ ไม่แน่ใจว่าขนาดของสเกลธุรกิจมันประมาณไหน เพราะเขาเล่าว่าถ้ากลับไปทำก็ได้เจอแต่คุณพ่อคุณแม่
อืม
ไม่ได้มีเพื่อนร่วมงานอื่นเลย
ค่ะ
ก็เลยไม่รู้ว่าไอ้สเกลของธุรกิจมันใหญ่เล็กแค่ไหน ใช่ไหม ถ้ามันเป็นค้าปลีกแบบที่ไม่ใหญ่มาก คุณก็อาจจะไม่ได้เจอใครเลย ก็มีพ่อแม่ แล้วก็อาจจะมีลูกจ้างอยู่ไม่กี่คน ใช่ไหม เพราะฉะนั้น ชวนคิดตรงนี้ก่อน เหตุผลเพราะว่าพอถ้ามันชัดนะเช่นเลือกว่าจะทำเราจะได้มากำหนด period หรือเวลากันว่าเราจะออกไปโลดแล่นข้างนอกนะเท่าไหร่และเราต้องการอะไร
เท่าไร อืม
ทำไมต้องเป็นแบบนี้ถ้าพี่เลือกว่าพี่จะทำต่อพี่จะเลือกทำงานหรืออะไรก็ตามที่มันจะมีโอกาสส่งผลดีกับธุรกิจที่พี่จะมานั่งดูแลในอนาคต
ก็คือจะซัปพอร์ต อ่าเรียนต่อหรืออะไรก็แหละ
นะ
เพื่อซัปพอร์ตเรื่องนี้
ใช่ครับพี่จะไม่ทำงานสเปะสปะจนว่ามันไม่ได้ประโยชน์ที่จะมาตรงนี้เออพอนึกออกเนาะมันอาจจะเป็นงานที่เพิ่มทักษะมันอาจจะเป็นงานที่เพิ่มเครือข่าย
แล้วอืม ค่ะ นึกออกค่ะ อืม
หรือหรือสายสัมพันธ์ที่มันจะทำให้ธุรกิจของพี่มันไปต่อได้
อืม
ในวันที่พี่จะมาดูแลต่อจากพ่อแม่แล้วก็พี่จะได้กำหนดระยะเวลาว่าไอ้สิ่งที่พี่จะไปหาไปเสริมไปเติมเนี่ยจะใช้เวลาเท่าไหร่แล้วมันก็จะชัดเจน
ค่ะ
นะเมื่อเมื่อเราพร้อมเราก็กลับมาใช่ไหมฮะแต่ถ้าพี่บอกว่าพี่ไม่พี่เลือกว่าพี่ไม่ทำซึ่งพี่บอกเลยนะว่าถ้าลูกๆยุคใหม่ตอบตรงๆอย่าเกรงใจคุณพ่อคุณแม่เอาจริงๆคุณอยากจะทำไหมเพราะคำว่าต่อจากพ่อแม่มันคือความรู้สึกของหลายๆคนที่มีความรู้สึกว่าก็พ่อแม่ทำมาเนาะท่านทำมาทั้งชีวิตถ้าไม่มีใครทำต่อก็น่าเสียดายแล้วอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เรียนหนังสือทำให้เรามีอะไรมาถึงตรงนี้ในมุมนึงก็อยากจะกลับเข้าไปทำเพื่อใช้คำนี้ตอบแทนบุญคุณนะ
อืม อืม
จริงๆคุณเลี้ยงดูท่านนะดูแลท่านเป็นอย่างดีนั่นก็คือตอบแทนบุญคุณแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าไม่ทำมันจะได้นำไปสู่การวางธุรกิจนี้มันต้องมีแผนเนาะถูกไหมจะขายธุรกิจนี้ต่อไหมอย่างไร
ค่ะ หรือจะเปลี่ยนไปทำธุรกิจอย่างอื่น
หรือจะเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นถูกไหมอ่าเพราะฉะนั้นพี่ว่าเจ้าตัวต้องเช็คดีๆเพราะว่าจากจากที่พี่ฟังเรื่องอ่ะมันมีความสับสนในตัวเออแล้วเราจนจนทำให้พี่แอบชวนถามว่าตกลงคุณอยากจะกลับไปทำจริงไหม
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะเอาพี่ว่านะบางทีเนี่ยพี่พูดตรงๆเลยไหมที่บ้านทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราเห็นมาตั้งแต่เด็กเชื่อพี่ไหมว่าถ้าตอบแบบที่ไม่ต้องเอาหลักการและเหตุผลอื่นเอารู้สึกอยากทำไหมเนี่ย
อืม
เราตอบได้โดยทันทีเลย
คือสมมุติไม่ต้องมานั่งคิดถึงคนนู้นคนนี้พ่อแม่เรา
จริงไหม
เราตอบได้เลย
จริงไหม
อืม
เราเห็นพ่อเราทำนี้มาตลอดทำต่อไหมพี่มาจากธุรกิจอู่ซ่อมรถยนต์และร้านอะไหล่ถ้าถามพี่พี่ตอบแบบอ้าวถูกไหม
อา ค่ะ
เราตอบแบบชีวิตเราเพราะเราต้องเอาชีวิตเราอะอยู่กับสิ่งนั้นไปยาวๆนะแล้วคำถามคือถ้าเราเราอยู่แบบนี้ต่อแล้วเราเราจะต้องส่งต่อให้ลูกไหม
อืม อืม
เพราะเป็นพี่พี่มีความรู้สึกว่าลูกไม่ต้องทำเหมือนพี่
ค่ะ
เขาถ้าเขาหาทำมาหากินด้วยวิธีการอะไรเขาเลี้ยงตัวเองได้เขาคือโอเคทั้งหมด
อืม
เพราะฉะนั้นพี่ตอบด้วยตั้งแต่วันที่ต้องไปยกของจัดเรียงขึ้นไปชั้นอะไร
ไม่ใช่ฉัน <chuckles>
อื
อืม
ไม่มี
ค่ะ
ไม่มีแล้วคุณพ่อก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะพี่ก็คุยบอกกับพ่อถามเลยแต่ทำแบบเออ
อืม อืม
แล้วไม่งั้นพี่คงเรียนบัญชีไปแล้วมั้งเนาะคงไม่เรียนวิศวะเพราะพี่ก็แบบอันนี้มันไม่ใช่ทาง
อืม ค่ะ
เห็นพี่ชวนว่าคุยกับตัวเองดีๆนะ
อืม
อันนี้มันสำคัญเพราะว่ามันไม่ใช่แค่การรับช่วงต่อแต่มันคือชีวิตของคุณทั้งชีวิตที่คุณจะต้องอยู่กับมัน
อืม คือมันมีทางออกในทุกคำตอบ
อืม
สมมุติว่า คือน้าคิดว่าเหมือนอย่างเคสเนี้ย สมมุติเราบอกว่า เฮ้ย เราอาจจะสื่อสารว่า เออ เราอยากจะทำงานต่อ อะไรเงี้ย บางทีคุณพ่อคุณแม่เราก็คาดหวังแหละ
อืม
ว่า วันหนึ่งเนี่ยพอฉันอายุเยอะขึ้น บางทีเราอาจจะมีคน มีลูกน้อง หรืออะไรเงี้ย ดูแลกันได้ มันจะเท่ากับว่าวันนี้เราได้สอนงานลูกเลยอะ สมมุติถ้าลูกชัดเจนว่าอยากจะทำงานต่อ เราก็รู้สึกว่า
อืม
เออ เราอยากจะถ่ายทอดเต็มที่กับ กับลูกแล้ว
อืม
อันนี้คือถ้า ถ้าเราไม่ได้ ถ้าเราสื่อสารไปเป็นลักษณะประมาณนั้น พ่อแม่ก็คาดหวังแหละ
อืม
แต่ถ้าสมมุติอย่างน้อยอะเราบอกว่า ไม่เอา เราอยากจะไปแนวทาง เราคิดว่าแนวทางของเราคือชัดเจน แล้วเราคิดว่าเรารับผิดชอบได้ แล้วก็พ่อแม่ทำให้เต็มที่เลยนะกับสิ่งที่พ่อแม่ทำ
อืม
วันหนึ่งพ่อแม่ทำไม่ไหวไม่ต้องกังวล เดี๋ยวกิจการตรงนี้เราอาจจะปิดไปหรือให้คนมาอื่นมาทำต่อ
อืม
แล้วเราก็ยังทำงานที่รักแล้ว
เซ้งกิจการได้หมดเลย
เซ้งกิจการ แล้วเรายังดูแลพ่อแม่ได้อยู่เหมือนเดิมนะ
อืม
ให้สบายใจได้เลย
ครับ
มันก็เป็นเรื่องของการที่ดูแลแล้วก็ตอบแทนได้ในทั้งสองวิธีเช่นเดียวกัน
คือมันเป็นคำพูดที่บอกกับที่บ้านยากมากนะครับถ้าเราบอกว่าเราตัดสินใจที่เราจะไม่ทำต่อพี่เข้าใจ
อืม
เดี๋ยวเพราะเวลาบางทีเราพูดอะไรอย่างเงี้ยโอ๊ยพูดง่ายทำยากโอ๊ยเรื่องยากๆอ่ะเขามีไว้ให้คนที่อยากจะประสบความสำเร็จทั้งนั้นแหละเพราะฉะนั้นอันนี้ยากอันดับแรกเลยก็คือต้องคุยให้ได้
แล้วพอหลังจากนั้นจะสบายแล้วนะ เพราะมันคือเรื่องของความเด็ดขาด
อืม การเปิดการเปิดปากคุยมันดีกว่านะครับมันดีกว่าในแง่ที่ว่าหนึ่งคุณชอบไม่ชอบคุณรู้ตัวอยู่
อืม ค่ะ อืม
คุณจะทำต่อหรือไม่ในขณะที่พ่อแม่ก็จะได้รู้ว่าจะได้จัดการกับกิจการอย่างไร
อย่างไร
นะฮะคนหนึ่งที่พี่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังอ่ะมีมีคนที่เล่าเรื่องนี้ให้พี่ฟังก็คือน้าเน็กอ่ะ
อา
น้าเน็กเนี่ยคุณพ่อเขาก็เป็นเจ้าของฟาร์มไก่ไข่ที่เชียงใหม่
ทำอะไรคะ? อืม ค่ะ
นะฮะแล้วก็คุณพ่อก็บอกเลยว่าเนี่ยชีวิตของพวกยูก็คือน้าเน็กกับกับกับพี่ชายแก
อา
เป็นของพ่อจนกว่าอายุยี่สิบ
อ๋อ นี่คือคุยกันชัดเจนอืม
ชัดเจนเพราะฉะนั้นทุกคนต้องทำตามที่สั่งทำตามที่บอกแต่พอยี่สิบปุ๊บชีวิตเป็นของยู
โอเค ทำอะไรทำได้เต็มที่ได้เลย
เออเราเลือกเลยพออายุยี่สิบปุ๊บโอ้น้าเน็กบอกว่านั่งนับวันนับคืนรอ
ครบ ยี่สิบปี
<laughs> ยี่สิบปุ๊บนั่งประชุมอะทำต่อไหม
อืม ค่ะ
ลูกสองคนบอกไม่ทำ
อืม
ไม่ทำต่อโอเคขายกิจการเลย
ชเออ
ขายกิจการเอาเงินก้อนแล้วก็พ่อพ่อกับแม่แกก็ย้ายไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็ทิ้งเงินไว้ให้ลูกสองคน
อ
สู้ชีวิตืต่อไปได้ลูกอะไรเงี้ยคือการสื่อสารที่มันชัดเนี่ยมันคมชัดเนี่ยมันจะทำให้ทุกๆฝ่าย
ม ค่ะ
สามารถดำเนินชีวิตได้ต่อนะ
อืม
ถูกไหมแล้วก็จะต้องทำอะไรจะต้องเตรียมการอะไรมันก็จะชัดเจนไปด้วย
หรือเขาเรียกว่าอาจจะพูดคุยกัน แล้วก็มีกติการ่วมกันเหมือนอย่างคล้าย
อืม
ๆ ของสมมุติว่าเคสของ เอ่อ น้านิก พี่นิก ใช่ไหมคะ ความหมายคือว่า เฮ้ย เรามีกติการ่วมกันว่าเราอยู่ด้วยกันแบบนี้นะ
อืม
หรืออย่างเช่น สมมุติเราบอกว่า เออ เราอยากจะไปสร้างคอนเน็กชันเพิ่ม อ่าสมมุติเราบอกว่า
อืม
โอเค งั้นเดี๋ยวไปสร้างคอนเน็กชันเพิ่ม เดี๋ยวไปเรียนในสิ่งที่อยากเรียน แล้วพอ เอ่อ ผ่านมากี่ปีเดี๋ยวเรากลับมาทำงานตรงนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
น้ำคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เราสามารถสื่อสารได้
อา
แล้วก็ในมุมมองของคนเป็นพ่อเป็นแม่อะบางทีเราก็เข้าใจว่าสุดท้ายชีวิตก็คือชีวิตของลูกใช่ไหมคะ
อืม ใช่ใช่ครับ แล้วก็ยุคสมัยมันเปลี่ยนนะ ไอ้การที่สมมุติว่า เอ่อ พ่อแม่มีธุรกิจแล้วส่งต่อให้ลูกทำต่อเนี่ย มันมักจะเกิดจากการที่คนรุ่นเก่าๆ
อืม
นะ ลูกๆอาจจะไม่ได้เรียนเยอะ
อื
ไม่ได้เรียนชั้นสูงๆขึ้นมา
ม
เพราะว่าก็ต้องมาช่วยพ่อแม่ทำงานตั้งแต่อายุยังน้อย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาก็พร้อมที่จะรับกิจการไปต่อ
อืม
แต่พอคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาเรียนหนังสือหรือมีช่องทางเพิ่มเติมเขาก็อาจจะมีทางเลือกของเขาเองมากขึ้น
หาแนวทางได้อืม
เพราะฉะนั้นแนวทางที่ลูกๆจะต้องทำต่อเนี่ยมันอาจจะหายไปก็ได้
ค่ะ
พ่อแม่รุ่นใหม่ๆเขาก็เริ่มทำทำความเข้าใจว่าเออก็เป็นไปได้ว่าลูกจะอาจจะไม่อยากทำเหมือนเรา
อืม
เพราะฉะนั้นคำถามแรกที่ชวนเลยคือทำไม่ทำเอาให้ชัวร์
อืม
แล้วก็เปิดปากคุย ถ้าไม่ทำคุณพ่อคุณแม่ท่านจะได้เตรียมตัว แล้วก็อาจจะต้องวางแผนกันว่าจะออกจากธุรกิจนี้อย่างไร แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณทำ ถ้าคุณเลือกว่าจะทำอ่ะอันนี้ผมก็พี่ก็ตอบในมุมของพี่เองอีกว่าถ้าเป็นพี่พี่ทำยังไง ถ้าเราบอกว่าเราทำต่อ แต่เราอยากจะไปได้อะไรข้างนอกมาด้วย พี่ก็จะบอกอย่างนี้ว่าในจังหวะที่มันเกิดช่วง transition ก็คือการเปลี่ยนจากรุ่นหนึ่งมาเป็นรุ่นหนึ่งเนี่ยไม่มี transition ไหนไม่เจ็บปวด
ค่ะ
ไม่มี transition ไหนไม่เจ็บปวด จากรุ่นสู่รุ่นเปลี่ยนคนหนึ่งไปเป็นคนหนึ่งทำมันต้องมีการเรียนรู้อะไรใหม่หมดเลย แล้วมันต้องใช้ความพยายามสูงมากๆ เพราะจากคนคนหนึ่งที่มีอยู่ร้อยอีกฝั่งหนึ่งมีศูนย์หรือมีแค่สิบ ยี่สิบแล้วมันต้องถ่าย จนคนนี้มีระดับที่บริหารจัดการได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่า ทำต่อ นะถ้าทำต่อแล้วเราบอกว่าเราเลือกว่าถ้างั้นทำเลย อันนี้ก็หมูเลย ถูกไหมแต่ถ้าบอกทำต่อแต่ยังไม่ทำตอนนี้
<chuckles> อืม
กำหนด period ให้ชัด เห็นไหมมันจะตามมาต่อเลยว่าหนึ่งคุณจะต้องทำงานแบบไหน ที่มันจะมาเอื้อ
อะไรที่คุณต้องเรียนรู้ด้วย อืม
ใช่ที่มันจะมาเอื้อ ไม่ว่าจะเป็นทักษะ connection หรืออะไรต่างๆ ที่มันจะกลับมาช่วยตรงนี้ได้
ค่ะ
สองกำหนดเวลาชัดเจนนะสองปีสามปีว่ากันไป แล้วในระหว่างสองปีสามปี มันไม่จำเป็นต้องรอเนี่ย
อืม
พี่ว่าคนทำงานประจำเนี่ย ก็เดี๋ยวนี้เขาก็ทำห้าวันกันแล้วฮะ
ค่ะ
ให้หกวันด้วยมันก็ยังเหลืออีกวันหนึ่งหรือเปล่าหรือเหลือตอนเย็นหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าโจทย์ ของคำตอบแรกคือทำ
ทำ
ไม่ต้องกลัวคนคนนี้จะบริหารทั้งสองส่วนได้
อืม
เป็นมนุษย์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ทำงานก็ทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่บ้านก็กลับมาแล้วก็เรียนต่อว่าต้องทำยังไงเสาร์อาทิตย์ก็มาเรียนงานต่อ
ที่บ้านก็ทำเต็มที่
ถูกไหมอ่าเริ่มแวะออกไปคุยกับป้าว่าป้าจะพาไปคุยกับซัพพลายเออร์เจ้านู้นเจ้านี้เจ้านั้นทำงานด้วยกันป้าพาไปคุยวันเสาร์อาทิตย์ถูกไหม
ค่ะ
เออหรือไม่รู้อาจจะเป็นโต๊ะแชร์ก็พาลูกไปกินโต๊ะแชร์มันจะเริ่มเปิดอย่างนั้นออกไปเรื่อยๆ
อืม
เพราะฉะนั้น period ของการถ่ายมันต้องชัดเจนด้วยไงใช่ไหมอ่าแล้วในกลับกันถ้าเราบอกว่าเราไปทำงานปุ๊บ พี่ก็มีรุ่นน้องคนหนึ่งเป็นเจ้าของกิจการใหญ่เลย ในประเทศไทยด้วย ตัวเองเนี่ยมีความตั้งใจเลยว่าอยากจะทำกลับมาทำที่บ้านอยู่แล้วเขาขอเวลาที่บ้านสามปี
อืม
แล้วก็ออกไปทำงาน ระหว่างนั้นเขาก็เรียนธุรกิจช่วงเวลาวันเสาร์อาทิตย์กับที่บ้าน แล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครบสามปีปุ๊บเขาดึงเพื่อนเก่งๆอ่ะ
อ๋อ
กลับเข้ามาช่วยกิจการที่บ้าน แล้วก็วันนี้ก็มาเป็นลูกน้องที่บริษัทแล้วก็สร้างบริษัทที่มันใหญ่โตขึ้นมาได้
ที่รักเขา อืม
ตอนนี้ดีกว่าตอนแต่ก่อนอีกด้วยซ้ำ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโจทย์แรกเนี่ยมันสำคัญมาก
คำตอบแรกก็สำคัญมากอืม
เออถ้ามันชัดปุ๊บที่เหลือมันพอเป้าหมายชัดปุ๊บวิธีการมันง่ายอ่ะใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องชวนคุยกับน้องเขาก่อนว่าเอาจริงๆใช่ไหม
ค่ะ เราเลือกอะไรอืม
เออเพราะฉะนั้น พอเราเลือกปุ๊บเนี่ยมันมันง่ายทุกอย่าง
อืม
นี่คือเพราะฉะนั้นเราก็ลองลองบอกวิธีไปแล้วแล้วก็บอกว่ายากสุดคืออะไรยากสุดคือยังอยากทำต่อแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้อ่าก็บอกวิธีแล้วมันก็จะมี period transition ใช่ไหมครับเออ
กี่ปียังไงอืม ค่ะ แล้วก็น้ำคิดว่าไม่ ไม่ ไม่ต้องกังวลใน ส บาง บางอย่างที่อาจจะกังวลเยอะเกินไปเนาะ เหมือนอย่างเช่น สมมุติเรากลัวบาดหมาง ให้ มีอยู่แล้ว <laughs>
อืม โบ๊ะบะมากไม่ต้องกลัวบาดหมางนะคะมีอยู่แล้ว <laughs>
หมี ไม่ต้องกลัวบาดหมางค่ะ <chuckles> มีอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ คือไม่ต้องให้เป็นแค่คนในครอบครัว เพื่อนเรา เราก็ยังเคย เป็นเรื่องปกติ
ทำงานประจำก็มีบาดหมางครับ
ใช่ไหมคะ เพื่อนร่วมงาน อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออมันมีเราอย่าไปเรียกความว่าความบาดหมางได้ไหมมันคือเขาเรียกว่าอะไรการถกเถียงในในเรื่องของการทำงาน
ใช่ มี conflict กันบ้างอา
ถูกไหมความเห็นต่างถูกไหมฮะแต่ถ้าเราไปใช้คำว่าโอ้ใช้คำแบบบาดหมางอย่างเงี้ยเหมือนมีดกรีดแล้วมันก็เป็นรอยไปอย่างนั้นอ่ะมันก็จะไม่กลับมาเพราะฉะนั้นจริงๆมันก็
ค่ะ อืม ค่ะ
มันก็ยังคุยได้หมดอ่ะแล้วแล้วยิ่งเราเป็น
อืม
พ่อลูกแม่ลูกกันด้วย
ใช่ แล้วก็เหมือนอย่างเช่น
บาดหมางยากกว่าอีก
ใช่ หรือบางทีเราบอกว่า เฮ้ย กลัวไม่เป็นรูปธรรม อันนี้น้ำก็คิดว่ามันคุยกันง่ายมาก อะ ถ้าอยากจะให้มาทำ อยากให้ลูกรับผิดชอบในส่วนไหน อยากให้เรียนรู้ในส่วนไหนก่อน
อืม
พ่อจะดูแลเรื่องนี้ แม่จะดูเรื่อง ดูแลเรื่องนี้ งั้นลูกรับผิดชอบเรื่องนี้นะ
อืม
อา อันเนี้ยเราก็สามารถแบ่งเป็นรูปธรรมได้
เออ
นะคะ หรือสมมุติเราบอกว่า กลัวจะไม่ได้เจอเพื่อน หรือไม่มีที่เพื่อทำงาน
อืมโทรศัพท์มีเปล่า
โอ๊ย <chuckles> น้ำว่าน้ำว่าจริง
ก็โทรหา
ๆ มันน้ำว่าจริง ๆ มันสามารถที่จะบริหารจัด จัดการได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่นสมมุติวันนี้เราทำงานเต็มที่แล้วกับที่บ้าน
อืม
อะไรอย่างเงี้ย วันเสาร์อาทิตย์เราก็ยังอาจจะแบบเจอเพื่อน หรือเราอาจจะมองว่ามันคือโอกาสใหม่ ๆ ที่เราจะได้รู้จักกับสังคมใหม่ๆ
ครับ
ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เหมือนอย่างเช่น เราบอกว่าไม่มีประกันสุขภาพหรือสวัสดิการ อันนี้เราสามารถที่จะวางแผนได้อยู่แล้วนะคะ
อืม
แล้วก็
ซื้อประกันแบบกรรมการไปเลย
อา ช เออ นี่เห็นไหมพี่หนุ่ม ไว้สักตอนหนึ่งนะพี่หนุ่มอาอันนี้
อืม อืมเราไปหักลดหย่อน
ไปหักได้อีกเป็นค่าใช้จ่าย
หักค่าใช้จ่ายอืม
ค่าใช้จ่ายของบริษัท อันนี้ก็สามารถที่จะทำได้อีกนะคะ
อืม
แล้วก็ส่วนสมมุติเรื่องของการกระจายความเสี่ยงล่ะ อา พี่หนุ่ม ถ้าวันนี้เราทำงานที่บ้านเป็นรายได้ทางเดียวเกินไปหรือเปล่า อา พี่หนุ่มคิดว่าไง?
พี่มองอย่างนี้ครับถ้าคุณมีธุรกิจเดียว ถามว่ามันไม่ได้กระจายความเสี่ยงหรือเปล่ามันอยู่ที่ตอนบริหารเงินตอนกิจการ
อา
โจทย์อย่างนี้ ตั้งหลักอย่างนี้ วันที่ธุรกิจเราเกิดพลาดพลั้งและล้มเราต้องไม่จน
อืม
เห็นไหม ความหมายคืออะไรถ้าระหว่างที่ธุรกิจขายดีมีรายได้แล้วเราก็เอาเงินมากินใช้เต็มที่เต็มเหนี่ยว
ค่ะ
ไม่เคยสังเกตเลยว่าเอ๊ะวันที่ธุรกิจดี เรามีทรัพย์สินในชื่อเราเพิ่มไหม ความหมายคือระหว่างบริหารกิจการถูกไหมตัดจ่ายเป็นเงินเดือน ตัดจ่ายเป็นปันผลถูกไหมตรงเนี้ยบริหารจัดการยังไง เอาเงินไปซื้อกองทุนซื้อที่ดินในชื่อตัวเองถูกไหมสะสมไว้ ถ้าธุรกิจวันหนึ่งพลาดล้มลงไปเราก็ยังอยู่ได้
อืม
นี่คือวิธีการจัดการความเสี่ยงง่ายที่สุดสำหรับคนมีธุรกิจเดียว
โอเค
นะอืม
ฉะนั้นก็แบบว่าคำว่ากระจายความเสี่ยงเลยไม่ได้บอกว่าต้องมีหลายธุรกิจ แต่มันอาจจะหมายถึงการกระจายความเสี่ยงเรื่องของรูปแบบตัวเงินนะคะการลงทุนทรัพย์สินที่มีนะคะ
อืม หรือทรัพย์สินที่มีใช่ไหม อืม
ฉะนั้นน้ำก็เลยคิดว่าเรา เราช่วยกันมาแก้แคร็กบางอย่างว่า เออ จริงๆมันมีคำตอบนะคะ ใน
ครับ
มันมีทางออกในทุกคำตอบของเราอยู่แล้ว ไม่ว่าเราจะตัดสินใจทำหรือไม่ทำนะคะก็อยากให้คุยกับตัวเองเนาะแล้วก็เหมือนอย่างที่พี่หนุ่มเมื่อกี้
อืม ครับ อืม
ถามมาตอบไป คิดว่าจะทำงานต่อไหม ตอบให้ไว ตอบ ตอบตัวเองได้เลย
พี่ว่าเรามีความรู้สึกเรารู้อยู่แล้วอะนะเออพี่ก็เป็นลูกเถ้าแก่
ค่ะ
พี่ก็เห็นพ่อทำงาน พี่ก็เข้าใจทุกอย่างเนาะโอ๊ยเขาเก่งเขาขยันเขานู่นอะไรเงี้ยแต่พอถามว่าเรามองเราในภาพตรงนั้นน่ะมันคือมันมันมันไม่ใช่เรา
อืม อืม
เออแล้วเราก็สื่อสารกับเขาไว้แล้วว่าเราจะไม่อะไรเงี้ย
ไม่ทำ อืม
เออเพราะฉะนั้นเอ่อมันอาจจะเป็นความลำบากใจในช่วงที่มันจะเปิดนะครับ
ค่ะ
แต่อยากให้เอาม่านหมอกแห่งความกตัญญูออก
อืม
มันไม่เกี่ยวอะไรกับความกตัญญูเนาะเอ่อในอีกมุมหนึ่งกับชีวิตของเราที่ต้องอยู่กับมันไปอีกยาวๆนะครับอ่าอันนี้มันอาจจะทุกข์ใจไม่แพ้เนาะ
ค่ะ
เอ่อแล้วก็สุดท้ายแล้วคนในครอบครัวตอนเปิดประเด็นพูดอาจจะมีความขัดอกขัดใจกัน
อืม
ไม่พออกพอใจบ้าง แต่ถ้าเกิดเรานั่งคุยกันให้นานหน่อย
ค่ะ
คุยกันแบบมีวุฒิภาวะความหมายก็คือพูดจาสื่อสารความรู้สึกของเราออกไป ไม่ใช้อารมณ์เนาะพี่ว่าบรรยากาศการคุยหรือการล้อมวงนะแลกเปลี่ยนกันตรงนั้น
อืม
มันจะนำไปสู่คำตอบที่ทุกคนเข้าใจด้วยกันได้ แล้วมันก็จะอย่างที่บอกพอชัดทำไม่ทำที่เหลือมันจะวิธีการมันจะพรั่งพรูออกมาหมดเลย
มันจะง่ายขึ้นเยอะเลยนะคะ
อืม
พี่หนุ่มทีนี้แบบนี้สมมุตินะ
ครับ อืม
ว่าคำตอบของเราคือแบบว่าโอเคงั้นเราไม่ทำ แต่สมมติพอเราไม่ทำอ่ะ มันก็น่าเสียดายนะ กับสิ่งที่โอ้โห บางอย่างมันทำมาแล้ว ความสะดวกสบายบางอย่างที่เราเคยได้รับแบบนี้มันง่ายกว่าไหม ที่จะกลับไปมันอยู่ใน ในช่วงตัดสินใจแบบนี้ เรา เราจะทำยังไงเราจะคิดยังไงกับมันดี
อืม แสดงว่าเรากำลังมองมันเป็นแค่ Money Machine ไง
อืม
ธุรกิจนี้มันไม่ได้มี passion มีความอยากจะทำถูกไหม
อื ม ค่ะ
มันเป็น Money Machine แล้วมันทำเราทำให้มันเป็น Money Machine ได้ไหม ได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่พอจะเปลี่ยนจากธุรกิจครอบครัว เป็นธุรกิจแบบที่บริหารจัดการแบบเป็นระบบ ก็ให้คนอื่นเข้ามาทำก็ได้
อืม
ถูกไหม เราเป็นเจ้าของ ถูกไหม เราก็ทำสิ่งอื่นไป แล้วก็ให้คนอื่นเข้ามาทำก็ได้
ค่ะ
แล้วเราก็ได้กำไรถูกไหมในฐานะเป็นเจ้าของก็ยังทำได้อยู่
อืม
มีหลายธุรกิจทำแบบนี้ได้เยอะแยะครับอ่ามันอาจจะต้อง transition นิดนึงเปลี่ยนจากการที่รุ่นพ่อรุ่นแม่ทำบริหารเอามืออาชีพเข้ามาทำก็เป็นลูกน้องสักคนหนึ่งเราเคยดูหนังไหมที่เจ้าของอาเซียอาจจะไม่ได้วุ่นวายอะไรเลย
อืม
แต่ก็มีผู้จัดการคนหนึ่งเถ้าแก่หวังต้องขอบคุณมากๆเลยที่ช่วยดูแลกิจการ
ค่ะ
ก็มีครับเพราะว่าเพราะฉะนั้น คำถามนี้คือเรากำลังมองเขาคือธุรกิจที่เราอยากจะอุทิศทั้งแรงกายแรงใจแรงบันดาลใจและความพยายามลงไปไหม
อืม
หรือมันคือ Money Machine
อืม
งั้นถ้ามันเป็น Money Machine ก็เอาระบบเข้าไปสวม
อืม
นะฮะพี่เล่าตัวอย่างอันนึงแล้วกันนะเอ่อครอบครัวหนึ่งทำข้าวมันไก่
อืม
ทำข้าวมันไก่ทำกันมาตั้งแต่รุ่นไหนรุ่นไหนแล้วไอ้ลูกมองกูกูกูไม่สับไก่
ไม่ไม่ทำ <laughs> อา
กูไม่สับไก่แต่โอ้โหไอ้ทำเลตรงนั้นน่ะมันทำเงิน
ค่ะ โอ้
ถ้าเลิกลงไปก็เกรงใจตัวเอง
น่าเสียดายด้วยนะ
อ่าสุดท้ายก็จ้างคนมาทำจ้างคนมาทำสับไก่แล้วก็ตรวจสอบเอาว่าวันนี้ร้อยไก่เนี่ยมีอยู่ทั้งหมดสามสิบสี่สิบตัวอย่างน้อยที่สุดมันต้องได้เงินประมาณนี้แหละ
อา อืม
แล้วนี่อยู่คนละเมืองอยู่คนละอำเภออยู่คนละจังหวัดกันด้วยนะ
อืม ก็บริหารจัดการได้
สิ้นวันก็โอนเงินเข้ามา
ค่ะ
เออแล้วมีปัญหาอะไรก็ตามได้อะถูกไหมวันเดียวอ้าวเฮ้ยทำไมวันนี้มันไม่โอนเงินเข้ามาก็ตามได้มีปัญหาอะไรก็ตามได้ไก่มีอยู่สี่สิบตัวก็รู้ว่าเงินมันได้อย่างน้อยต้องเท่าไหร่
อา อืม
แล้วมันจะมีรั่วมีไหลมีกระเด็นบ้างก็ว่ากันไป
อืม
เออแต่เราได้ Money Machine ของเรา
ค่ะ
เหมือนเดิม
อืม เพราะขนาด
ครับ
The Money Coach โค้ชหนุ่มก็ไม่ได้เป็น ซี อี โอ จริง
ครับก็มีทีมทำงานให้อ่ะเออมันก็ต้องมีคนทำงานเดี๋ยวใช่ไหมเออถ้าเราไม่แล้วเราทำงานเองหมดก็ตายเลยฮะ
ๆ อา นะก็มีการบริหารจัดการ คือเราสร้างระบบได้
ใช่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 
อาความหมายคือมันอยู่ที่ว่าเรามองกิจการตรงนี้ของเราเป็นอะไร ถ้าวันนี้เราทำด้วย
ใช่ครับ
passion มันก็เป็นความสุขของเราในการทำงาน
อืม
แต่ถ้าสมมุติเราบอกว่า
อืม
โอเค เราไม่ได้มี passion เรื่องนี้ แต่เราอยากจะสร้างให้มันเป็นระบบ ก็ยังสามารถที่จะทำมันต่อได้อาจจะเป็นคนอื่นมาทำงานแทนเรา
อืม ใช่ใช่ ใช่ครับผม
นะคะ หาคำตอบของตัวเองให้เจอ แล้วก็พิมพ์มาบอกกันได้นะว่าสุดท้ายเป็นอย่างไร
อืม ครับผม
หรือทำธุรกิจที่ค้าปลีกตรงไหนยังไงก็สามารถพูดคุยกันได้เช่นเดียวกันนะคะ แบ่งปันกัน แล้วก็เราสามารถที่จะติดตามในหลากหลาย อี พี เลยนะคะ ได้ที่ช่องทางไหนบ้างคะ
ครับในช่องทางของ The Standard Podcast นะครับนะนอกจากรายการ The Money Case เราก็ยังมีรายการดีๆอื่นๆเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะทาง
ค่ะ
YouTube ดูการแบบนี้ได้เห็นหน้าค่าตาฟังเสียงชัดเจนนะครับแต่ถ้าอยากจะฟังเสียงอย่างเดียวเพราะเบื่อหน้าไอ้โค้ชเหลือเกิน Apple Podcast นะครับ Spotify นะครับ Google Podcast
แล้วถ้าอยากดูหน้าอย่างเดียวแต่ไม่อยากฟังเสียงล่ะคะ
เอ่อเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นเป็นซับไตเติลแล้วกันนะฮะเฮ้ย
<laughs> โอเค
มันจะเหนื่อยทีมงานเขาดินะ
โอเค แล้วไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ติดตามทุกรายการของ The Standard Podcast ได้ที่ Apple Podcasts Spotify Blockdit และ YouTube The Standard Podcast. Eye opening for your ears.